ครับ ก็ นี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ก็ เป็นวันคล้ายวันเกิดของผมนั่นเองครับผม ครบรอบ สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับผม ครับ ก็ เลยอยากทำคลิปนี้ออกมาเพื่อขอบคุณทุกๆคำอวยพรนะครับ ที่มอบให้แก่ผมในวันนี้ ก็เลยได้จัดสเต็ปเล็กๆไปนะครับ เป็น Uncut Mini นะฮะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งใน สามท่าแรก เป็นสามท่าแรกในคลิป Uncut ของผมที่กำลังคิดจะทำอยู่นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆคำอวยพรที่มอบให้กับผมวันนี้ แล้วหวังว่าทุกๆคนก็ขอให้มีความสุขมากๆเช่นกันนะครับผม คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเช่นกันนะครับ ก็ขอเล่าประวัตินิดนึงนะครับผม สาเหตุที่จบลงด้วยไพ่เจ็ดดอกจิกก็คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำวันเกิดของผมเองนั่นเองนะครับผม เลขเจ็ดดอกจิกฮะ ชอบ ครับ ก็เป็นไพ่ที่ผมชอบที่สุดในสำรับนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ อีกครั้งที่ทุกคนได้มอบคำอวยพรดีๆให้กับผมนะครับ แล้วผมก็ขออวยพรให้ทุกๆคน มีความสุขมากๆเช่นกันทุกๆวันเลยนะครับผมไม่เว้นว่าจะวันไหนก็ขอมีความสุขกันมากๆคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ครับ ก็ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ครับวันนี้สวัสดีครับ